ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาถ่ายวิดีโอให้ชมนะครับ ที่ดินแปลงนี้ อยู่ในตำบล บ้านโค้งอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ที่ดินแปลงนี้ติดหน้าถนนนะครับ ประมาณ100 เมตร ส่วนลึกนะครับประมาณ200 เมตรนะครับ ที่ดิน20 ไร่ 22 ไร่นะครับขอประทานอภัย ติดไฟฟ้าแรงสูงนะครับ 22 ไร่นะครับ ที่ดิน 22 ไร่โฉนดขุดแดงนะครับ พร้อมราคาหักโอนนะครับ 22 ไร่นี้เจ้าของบอกไว้ไร่ละ250,000นะครับ 22 ไร่ นะครับ ที่ดินแปลงนี้ก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับ เนี่ยเห็นไหม ที่ดินสวยนะครับ ที่ดินสวยมากเลย มีไฟฟ้านะครับ ที่ดิน ที่ดินตรงนี้นะครับ เป็นที่ดิน เหมาะกับการเกษตรอย่างมากเลย นะครับ มองเห็นวิวเข้าแน่นอนนะครับ เนี่ย มีเพื่อนบ้านนะครับ มีเพื่อนบ้านนะครับ หน้ากว้าง ของที่ดินแปลงนี้100 กว่าเมตรนะครับ ประมาณ100 เมตร ใช้คำว่าประมาณนะครับ100 เมตร เนี่ยหน้าที่ดินนะครับ ติดถนนดำแน่นอนนะครับ ติดถนนดำแน่นอน โฉนดกุดแดงนะครับใบโฉนดกุดแดง ซึ่งที่ดินแปลงนี้นะครับเจ้าของได้บอกไว้ไร่ละ250,000นะครับ ราคายกแปลงนะครับ ย้ำว่าราคายกแปลงนะครับไร่ละ250,000ที่ดินสวยมากเลยนะครับ เป็นพืชข้าวโพด ปลูกอ้อยปลูกมันได้หมดเลย เจาะน้ำบาดาลออกง่าย นะครับ หรือว่าทุนท่านใดจะซื้อจัดล็อกนะครับ โอเคเลย เรื่องราคานะครับ ถ้า ซื้อจัดล็อกนะครับ เดี๋ยว คุยราคาตรงเจ้าของได้เลยนะครับ เรื่องราคาต่อรองกันเอาเอง นะครับ ถ้าซื้อยกแปลงนะครับ สวยมากนะครับ ที่ดินแปลงนี้ ทางตรงนี้นะครับ เป็นทางของเราเลย เป็นทางส่วนตัวของเราเลยนะครับ เนี่ยลักษณะอย่างเงี้ยนะครับ มองเห็นวิวเข้า โอเคนะครับ